ก็มาเป็นตาแสบเถอะเนาะพี่น้องว่าแล้วอยู่เป็นตาแสบแล้วพี่น้องจ๋า อืมปิดปิดปิด ฝูงฝูงบินมาแล้ว แต่ว่านางก็อยู่ข้างนอกนะคะ นางได้กลิ่นปลาร้านะคะ นางชอบมากคือปลาร้านะคะสำหรับฝูงบิน จะมีฟองอย่างเงี้ย เราสามารถช้อนทิ้งได้ บางคนไม่ช้อนก็ได้นะคะ พี่น้อง นี่จะมีจะมีฟองของฟองอากาศขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็ช้อนทิ้งเนาะ เราช้อนทิ้งไปเลยค่ะ บางคนไม่ช้อนก็ได้ นะก็ไม่เป็นไร เพราะว่านี่ก็เป็นวิตามินอย่างหนึ่งนะคะ แต่ยายเล็กว่ามันไม่งามอ่ะยายเล็กก็เลยขออนุญาตช้อนทิ้งก่อน ช้อนทิ้งช้อนทิ้งได้นะคะ มานะคะ มากินแกงบักมี่กับยายเล็กนะคะ เพื่อนๆ คุณสุรีนา thank you so much ค่ะป้าปูน้องพรพรขอบคุณค่ะ คุณวินนี่ขอบพระคุณนะคะ คุณวินนี่ ยายเล็กไปบ้านคุณวินนี่หรือยังเนี่ย จำไม่ได้ค่ะ คุณวินนี่ยายเล็กไปบ้านคุณหรือยัง <laughs> ขนาดจะของจำบ่ได้ก็สิไปถามเพื่อนจังไดเนาะพี่น้องเนาะอืม คุณวินนี่มาบ้านยายเล็ก เคยมาบ้านยายเล็กแล้วยายเล็กจำได้นะคะ ถึงแม้ว่ายายเล็กเป็นคนขี้ลืมแต่ยายเล็กก็ยังจำได้ จำได้อยู่เพื่อนยายเล็กค่ะ เพื่อนยายเล็กนะคะ อืมช้อนออกก่อนนะคะ แกงบักมี่แกงบักมี่ค่ะ พี่น้อง แกงบักมี่แกงบักมี่หากินยากมากนะคะสำหรับแกงบักมี่เดือดแล้วนะคะ อืมยายเล็กใส่อะไรลงไปมั่งใส่เกลือกับน้ำปลาร้านะคะ แล้วยายเล็กก็จะใส่น้ำปลาลงไปสักนิดหนึ่งนะ กลัวไม่นัวไง อืม ใส่น้ำปลาลงไป อีกขออีกนิด อืม อีกนิดนะคะ แล้วยายเล็กก็จะใส่ผงนัวลงไปด้วยนะคะ ห้าร้อยกรัมค่ะพี่น้องโมโนโซเดียมกลูตาเมต ไม่ใส่ก็ไม่อร่อยนะคะ เอ็ม เอ็น จี เอ นะคะ เอ็ม เอ็น จี เอ สาม ก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นเองเนาะอันเอาเอาเคมีมาให้พี่น้องได้ยินนำได้มื้อนี้เรียนเคมีไปนำเมืองไปนำเด้อพี่น้องเด้ออุ้ย พี่น้องจ๋า วัวรั่ว วัวรั่ว วัวรั่วแล้ว อุ้ยน่าทานมากเพื่อนๆอุ้ยมาเมืองมาเมืองแม่นิวแกงเหมือนบ้านแม่นิวไหมเนี่ย นี่ บ้านยายเล็กแกงแบบนี้นะคะ บ้านแม่นิวแกะใส่น้ำยะนางเหมือนยายเล็กไหม แต่เห็นคุณย่าไม่ใส่น้ำยะนางเด้เพิ่นแกงใส่น้ำเปล่าเด้ แต่บ้านแต่อีสานเนี่ยเขาจะแกงแบบนี้เลยค่ะแม่นิวจะใส่กระดูกหมูก็ได้จะใส่ไก่ก็ได้ค่ะแม่นิวถ้าใส่ก้าไก่อ่ะเราไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะแต่ใส่กระดูกหมูเราต้องเคี่ยวนานหน่อยเพื่อที่จะให้เนื้อมันร่อนออกจากกระดูกนะคะนี่เนื้อร่อนดีมากเลยนะคะป๊าดโถ เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง ได้ที่เลยได้ค่ะ เพราะว่าบักหมี่ยายเล็กกับสุกแล้วกระดูกหมูกับเปื่อยยายเล็กตุ๋นเรียบร้อยแล้วซิมมึงกันดู ซิมซิมซิม ขอชิมหน่อยนะคะ เพื่อนๆชิมกับยายเล็กไหมอ่ะ อุ้ยตาแสบหายพี่น้อง ขอซิมนะขอซิมนะ อืม อืม อร่อย อร่อยมากนัวแล้วอ่ะอุ้ยยายเล็กเฮ็ดกับข้าวคือเก่งแท้วะบ่ต้องเติมหยังเลยแซ่บละพี่น้อง อุ้ยสุกแล้วค่ะสุกแล้ว สุกแล้วนะคะเด้อสุกแล้วไข่ยายเล็กก็ต้มแล้วเรียบร้อยเด้พี่น้องเพราะว่าย่านบ่ทันการเนาะก็เลยต้มไข่ไว้นี่ค่ะนี่นี่ ต้มเพื่อพี่น้องนำกินผู้เดียวคือสิต้มหลายแท้นี่ต้มสามลูกค่ะพี่น้องป๊าดโถพ่อละเด้อนั่น แกงบักหมี่นั่นพ่อละเด้อยายเล็กสิกินไสบานนี่สิกินข้าวคั่วนี่บ่โอ้ย กะสิพาพี่น้องไปกินหน้าบ้านหมองเก่าพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะโยกหม้อนี่ไปเลยเนาะพี่น้องแล้วละเด้บาดตานี่ แล้วละเด้ค่ะพี่น้อง เหลือตั้งแต่ใส่ เหลือแต่ใส่ผักอีตูเลยค่ะ เดี๋ยวยายเล็กจะใส่ใบแมงลักลงไป นี่ นี่ใส่หมดนี่แหละเดี๋ยวมันยบก็เหลือน้อยแล้ว อืมใส่ลงไปให้หมดเลย จากนั้นก็จะตามด้วยนี่ค่ะชะอมค่ะใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยนี่แหละคือแกงขนุนของเรานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยากไหมคะไม่ยากเลย